บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าสติมามีคำถามให้คุณผู้ชมช่วยกันขบคิด คุณพอจะมีเวลาบ้างไหมคะ
หากคุณต้องการให้โลกเป็นเช่นไร ให้คุณมอบหมายให้กับเยาวชน ลงทุนให้พวกเขา ก้าวไปสู่จุดหมาย มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด
คำถามเหล่านี้คือ ที่มาของธรรมยาตรา พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม กิจกรรมการเดินทางสร้างเยาวชนคนหนุ่มสาว ที่มีจุดหมายปลายทางในการเป็นคนต้นแบบ ทำหน้าที่เรียนรู้ก้าวเท้าเดินธรรม เพื่อนำสันติภาพกลับมาสู่หัวใจทุกๆดวงค่ะ วันนี้ รายการบ้านนี้มีอริยะ รายการดีๆที่สร้างความสุขได้จากตัวเรา เป็นต้นแบบของสังคมไทยมาให้ชมค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ
เพราะหนูเป็นลมหายใจ หนูยังมีชีวิตอยู่ ลมหายใจของหนู และเพื่อนๆ คือลมหายใจเดียวกัน เราจะรักและช่วยเหลือกัน ต้นไม้เล็กๆ แต่ละต้นที่เราช่วยกันปลูก กำลังจะเติบโต เพื่อเป็นลมหายใจของหนู ลมหายใจไม่มีแบ่งแยก ความดีไม่มีกำแพงค่ะ
ทำดีกู้แผ่นดิน
เสถียรธรรมสถาน ท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด สิบ วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้า
คุณยายจ๋า วันนี้สติมากับปัญญาเกิดมีเรื่องร้อนใจ จึงขอโอกาสมากราบเรียนถามคุณยายจ๋าค่ะ
มีเรื่องอะไรจ้าถ้าร้อนรุ่มกุ้มใจเราก็อย่าปล่อยไว้นานนะมันจะทำให้บ้านคือใจของเราเนี่ยมอดไหม้ไม่อยู่เย็นเป็นสุขถือไม่อยู่ในโครงการของคุณยายนะ
คุณยายจ๋า อืม คือว่าอย่างนี้ครับ พี่สติมาบอกผมว่า เด็กๆ เอส โอ เอส กำลังได้รับโอกาสอีกครั้ง ให้ร่วมเดินทางไปเกาะสมุยพร้อมกับคุณยายจ๋า แล้วการเดินทางครั้งนี้ไปเพื่ออะไร ปัญญาเกิดอยากรู้ครับ
เป็นการเดินทางที่เราบอกว่าเมื่อธรรมะเดินทางสร้างอริยชนลูก คนที่จะเดินทางอย่างคนที่อาจจะมีอดีตที่มามืดหรือว่าอาจจะมาสว่าง การเดินทางครั้งนี้ของเราตั้งธงไว้ว่าเราจะไปสว่างด้วยกันทุกคน เมื่อใดที่เรามีธรรมเมื่อนั้นเราจะพ้นทุกข์ร่วมกันลูกเยาวชนคนหนุ่มสาวที่จะเดินทางกับคุณยายต้องมีความซื่อสัตย์ค่ะ ต้องแสดงให้เห็นว่าชีวิตในแต่ละวันของเขาเขาได้รับใช้ใครได้บ้างในฐานะอาสาที่จะบ่มเพาะสติปัญญาของเราที่จะออกไปรับใช้ผู้อื่นแล้วก็ถ้าใครดีเยี่ยมถึงขนาดที่เรียกว่าไม่รอให้ใครใช้แต่อาสาที่จะยอมตนออกไปรับใช้และบวกกับคนอื่นได้คุณยายเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้เราจะมีแต่มิตรภาพลูก
คุณยายจ๋าคะ สติมาจำได้ว่าครั้งหนึ่งคุณยายจ๋าก็เคยพาเด็กๆไปเดินทางแบบนี้ แต่ตอนนั้นสติมายังเล็กอยู่ คุณยายจ๋ากรุณาเล่าให้เราฟังบ้างได้ไหมคะ
คือเมื่อห้าปีที่ผ่านมาลูกเราเคยมีธรรมโคตธรรมยาตราเดินทางจากสวนโมกขพลารามที่สุราษฎร์ธานีมาถึงเสถียรธรรมสถานใช้เวลา ยี่สิบ กว่าวันนะคะและมาถึงเสถียรธรรมสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นการระลึกถึงผู้หญิงที่งดงามคนหนึ่งของแผ่นดินไทยลูกคือสมเด็จย่าค่ะ สติมาจำได้ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยเราจะนึกถึงผู้หญิงที่มีหัวใจของแม่มีหัวใจของโพธิสัตว์ที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญาในพระราชโอรสและพระราชธิดา
คุณยายจ๋าคะ สติมาทราบแล้วค่ะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จย่า ซึ่งทุกๆปี คุณยายจ๋าก็จะคอยเตือนพวกเราให้ระลึกนึกถึงพระคุณความดีของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูแก่ท่านผู้มีพระคุณแก่แผ่นดินไทย
ปีนี้คุณยายก็คิดว่าเราจะเริ่มต้นจากเสถียรธรรมสถาน เดินทางสู่สวนโมกขพลาราม และไปถึงสมุย โดยการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และเป็นการเดินเท้าก้าวธรรม ที่จะทำให้เด็กๆที่เป็นลูกของแม่ และเป็นประสบนิกรชาวไทย ได้มีโอกาสที่จะกตัญญูต่อแผ่นดินไทย กตัญญูต่อสมเด็จย่า และกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะบอกว่าเราจะเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต เป็นประสบนิกรชาวไทยที่รู้ตื่นและเบิกบาน โดยการนำธรรมะเดินทางและออกไปสร้างสังคมที่เป็นอริยะร่วมกันจ้ะ
คุณยายจ๋าครับ ผมคิดว่าถ้าพี่ๆเยาวชน เอส โอ เอส ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับคุณยายจ๋าในครั้งนี้ คงจะจดจำไปตลอดชีวิต แต่ผมก็สงสัยล่ะครับ ว่าทำไมคุณยายจ๋าต้องใช้การเดินเท้านับสิบวันเป็นการเรียนรู้ด้วยหรอครับ
การเดินทางอยู่บนหนทางที่เราเรียกว่าปัญญาศีลสมาธิเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เดินทางด้วยเท้าอย่างเดียวนะลูก เป็นการเดินด้วยจิตด้วย จิตใจของเราที่มีปัญญาศีลและสมาธิในการเดินทางอย่างมีธรรม จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเรียนรู้ เรียนรู้เนี่ยจะทำให้เรารอบรู้ เมื่อเรียนรู้รอบรู้ รู้จริง รู้แจ้ง รู้ชัด ประจักษ์แจ้งแก่ใจเราเมื่อไหร่แล้วก็เราก็จะมีอริยธรรมของการเดินทาง อย่างคนที่ให้โอกาสตัวเอง ว่าเมื่อธรรมะเดินทาง สังคมอริยะจะเกิดขึ้นในโลกนี้ คุณยายจึงคิดว่าเป็นการเดินที่โก้ที่สุดเลยลูก เพราะเป็นการเดินที่เราจะไม่ทำให้ปัตตภีคือโลกใบนี้ทุกข์เพราะเราอีกเลยค่ะ จะเป็นการเดินที่เราจะไม่ต้องรอว่าเราจะไปค้นหาความสุขที่ไหน แต่เราเดินอย่างเป็นสุขเป็นก้าวย่างที่มีสันติภาพในขณะที่เดิน โลกใบนี้ก็มีปาฏิหาริย์แห่งการเดินของพวกเราที่ไม่ใช่เดินแค่เท้า แต่ก้าวธรรมอยู่ในใจของเรา เวลาที่เรามีโอกาสที่จะเห็นใจเรา รู้ตื่นและเบิกบาน คบค้าสมาคมกับใครก็ตามนะคะ วาจาของเราก็ศักดิ์สิทธิ์ จิตที่ไม่ขุ่นมัวจะทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครควรค่าต่อการเกลียดชังไงจ๊ะ
โอ้โห ดีจังเลยครับคุณยายจ๋า ปัญญาเกิดจะได้มีเพื่อนมากมายที่มาร่วมเดินทางกับเรา และผมจะได้ใช้ทุกก้าวย่าง เดินอย่างมีสติครับคุณยายจ๋า
ปัญญาเกิดอย่าลืมนะ การที่เราเกิดมาครั้งหนึ่ง มีสติปัญญาที่จะทำให้ใครได้เรียนรู้ไปกับเรา และทำให้เราได้เรียนรู้ไปกับใครนั้น เพื่อนมีค่า และเมื่อเรามีเพื่อนมากขึ้น เหมือนเรามีสังคมที่มีกัลยาณมิตรมากขึ้น เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครที่จะได้โอกาสแห่งความชั่วร้ายอีกเลยค่ะ
คุณยายจ๋าคะ งั้นถ้าเราสองคนจะขออนุญาตร่วมเดินทางไปงานธรรมยาตราพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมกับคุณยายจ๋าจะต้องทำอย่างไรคะ
ถ้าหลานๆอยากจะเดินทางไปกับคุณยายแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราต้องยอมตนให้คนใช้ได้ แล้วอาสาออกไปรับใช้ผู้อื่น อย่างคนที่ไม่รอที่จะให้ใครกวักมือเรียกเลยลูก แล้วต้องกล้าที่จะใช้คนอื่นทำงานไปกับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าอย่างนี้เราก็ เอส โอ เอส เต็มร้อยทีเดียวค่ะ
โอ้โหชัยโย ชัยโยง่ายนิดเดียวเอง พี่สติมาไม่ต้องกังวลเลย คุณยายจ๋าฝึกเราทำงานรับใช้ผู้อื่นตั้งแต่เรายังเล็กๆอยู่ สำหรับผมแล้วสบายมากครับคุณยายจ๋า
เดินทางอย่างมีหัวใจของตัวเองเป็นเพื่อนนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
มอบหนังสือเล่มพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ให้กับโรงเรียนที่คุณศึกษา ให้กับวัดที่คุณศรัทธา ด้วยกรุณาแห่งหัวใจ งานที่เป็นพุทธประสงค์ประการสำคัญที่สุดก็คือ การได้ช่วยเหลือให้สรรพชีวิตรอดพ้นจากความทุกข์ ร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การสร้าง สาวิกาสิกขาลัย มหาวิชาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม กับเสถียรธรรมสถาน
เสถียรธรรมสถานท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด สิบ วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วง รู้ ตื่น เบิกบาน
ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
เพลงมักง่ายเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่เกี่ยวกับงานของพุทธชยันตีธรรมยาตราที่จะไปเดินทางที่สมุยเนี่ยนะครับแล้วก็คุณแม่ก็อยากจะได้เพลงเพลงหนึ่งที่เอ่อเป็นเพลงที่กระตุ้นกำลังใจเด็กระหว่างเดินด้วยแล้วก็ระหว่างที่คนกำลังทำกิจกรรมกันตรงนั้นเนี่ยก็มีเพลงเปิดด้วย
สองพันหกร้อยปี พวกเราเยาวชนมาร่วมกัน แต่ที่ผมจะมีคอรัสช่วยนะ
เพลงนี่มีผลกับเยาวชนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยก็อยู่กับเสียงเพลงตลอดจะมี headphone มี iPhone หรือว่ามี
อืม ขาดไม่ได้ฮะ
มีเอ็ม พี สาม มีอะไรอยู่ที่หูเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กเนี่ยจะอยู่กับเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่าการที่จะเอาธรรมะเข้าไปกับเด็กเนี่ยวิธีที่ง่ายสุดคือเปิดประตูใจเขาให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเสียงเพลงเนี่ยจะมาก่อนนะครับ
ลองดูว่าลดแล้วเป็นคีย์นี้แล้วฟังดูว่าเป็นยังไงก็ได้
เราต้องหาคนที่คิดว่าถ่ายทอดแล้วโดนใจเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของเพลงที่เราใส่ลงไปในเนื้อหาของธรรมะเนี่ยสิ่งที่ยากนิดนึงคือการเอามาย่อยก่อนแล้วก็ค่อยๆย่อยให้เด็กรับประทานง่ายๆงั้นผ่านเสียงเพลงเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมฮะ
ฮะ
พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พวกเราเยาวชนมาร่วมกัน ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน ประมาณนี้
จริงๆบทเพลงนี้เนี่ยนะครับถูกแต่งขึ้นมาให้ป๊อตโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าพอคิดว่าจะเป็นป๊อตเนี่ยก็เลยต้องวางโครงขึ้นมาว่าถ้าเป็นป๊อตร้องเนี่ยทำนองจะเป็นยังไงแล้วก็ท่อนเพลงจะเป็นยังไง
อ๋อ ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางคุณแม่ชีสันสนี ท่านก็ ขอมาโดยตรงเลยอยากจะให้ผมมาช่วยร้องเพลงนี้ แล้วก็ได้ร่วมถ่ายทอดสิ่งดีๆ ในโครงการของท่านนะครับเพลงที่จะได้มาร้องนะฮะน่าจะเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆ <laughs> ซึมซาบนะแต่ว่าเห็นว่าทางคุณแม่ชีเองก็ได้บรีฟ
อ่าบอก
ทางพี่ธเนศไว้ว่าง
ท่านบอกว่าพออยากให้พี่ป๊อตร้องเนี่ยอยากได้เป็นร็อกแบบมันๆสนุกสนุกเลยแล้วก็นั่งคิดว่าเอ๊ะจะแต่งเพลงยังไงให้ป๊อตก็มานั่งคิดนะครับแล้วก็นั่งเลือกว่าจะเอาโหมดไหนสเกล
ไปเอาเพลงของลูกมาฟังใช่ไหมฮะ
เอ่อก็เลยให้ลูกชายเนี่ยลองหาเพลงตัวอย่างมาให้ฟังสัก <laughs> น้องพายเนี่ยก็หาเพลงตัวอย่างมาให้พ่อฟังสักประมาณ หกถึงแปด เพลง
เหรอฮะ
ฮะแล้วค่อยๆคัดไปคัดมาก็
เป็นของ Linkin Park บ้างอะไรบ้างนะ
อ๋อ เออเลย กลิ่นกลิ่นประมาณอย่างนี้นะโอเคแล้วก็ลองค่อยๆโอเคเข้าใจว่าแนวดนตรีอย่างนี้ละอ่ะเข้าใจ
เอาแล้ว อ๋อ โทนนี้โทนนี้
โทนนี้แล้วเราก็เริ่มทิ้งทั้งหมดแล้วก็เริ่มเขียน โน้ตตัวแรก
แต่พอมาทำไปก็เริ่มมีไอเดียเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่น
ใช่ตอนแรกจะออกมาเป็นเพลงออกเป็นร็อกเยอะเลยนะฮะตอน
ล็อกแท้
ตอนทำคีย์มา ก็ซัดร็อกมาเต็มที่เลยปรากฏว่าคีย์มันสูงมากเกินไป
ใช่
ป๊อตบอกว่ามันสูงเกินไปพอลดลงมาปุ๊บโทนมันออกมาเป็น funky
เป็นฟังอ่าใช่ใช่
แล้วนุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าสนุก
สนุก
นะฮะดูลุ่มลึก
ดูลึกขึ้น ดูลึกลุ่มลึกขึ้นมีมิติขึ้น
พุทธชยันตี พุทธ
ตานีนานา ตานานานา ใช่ไหมฮะ ถ้าลงมาอีกสักนิดนึงอะฮะ
ถ้าลงมาเป็น
ตานานานาดีกว่าฮะ
พุทธชยันตี สองพันหกร้อยปีพวกเราเยาวชนมาร่วมกัน
นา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 ดีกว่าฮะ
พอร้องไปเรื่อยๆผมเริ่มค้นพบว่าเอ๊ะป๊อตเนี่ยร้องเพลงนุ่มได้ดีกว่าเพลงแรง แล้วแล้วเขาลุ่มลึกนะฮะพอพอนุ่มเนี่ยปุ๊บเราก็ค้นพบ
<laughs> ครับ
character ของเขาก็พยายามแต่งเพลงจาก
อืม
character เขานึกถึงหน้าเขาตอนที่กำลังเขียนเพลงตลอดเวลามันก็เลยออกมาเป็นืมักง่ายอย่างที่ที่ป๊อตร้องเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อื ม อ ม ครับ ครับ ก็สนุกดีนะฮะทำงานพี่ออสก็จะสนุกตลกตลกดีก็พี่ออสแกก็จะมีความ hyper มีความแบบว่าแต่งเริ่มร้องนี่ไม่ได้ร้องจากต้นเพลงนะฮะร้องบรรทัดที่สามของเพลงฮะ
แล้วค่อยๆเริ่มนะ
<laughs> คือหาหาไม่มีอีกแล้วครับที่รอเนื้อนะครับ
แล้วท่อนบรรทัดแรกไม่ไม่ไม่ร้องเหรอพี่
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
จริงเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
เอาเหรอฮะ
แป๊บหนึ่ง มองแล้วเนี่ย <laughs> ตรงประโยคหัวเนี่ยคิดว่า
สำคัญมากนะฮะ
มันมันเป็นคำแรกของการร้องเพลงเนี่ยมันต้องให้โดนแต่ที่ร้องเมื่อกี้เนี่ยมันไม่โดนก็เลยรื้อใหม่
อ๋อ
ผมยังไม่ชอบ
ทำให้ผมเข้าใจว่าการแต่งเพลงในห้องอัดก็เป็นไปได้ครับ
ส่วนมากเพลงดังเนี่ยจะมาจากหน้าห้องอัดนะครับ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ
จริงๆหลายๆเพลงที่ดังฮิตเนี่ยมาจากหน้าห้องอัดเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เราคิดเนี่ยเราด้นคนเดียว
อ๋อ อ่าฮะ
เราไม่มีเสียงของป๊อตลอยมาแต่พอได้ยินเสียงเขาลอยมาปุ๊บเนี่ยผมเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เหมาะกับเขาตลอดเวลา
อืม
พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พวกเราเยาวชนมารวมกัน ธรรมยาตราธรรมมาเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
ยังคุยกับป๊อตเลยว่าเนี่ยมันดีนะที่เป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์ที่เขียนเพลงเอง
อืม
พอฟังปุ๊บแล้วแต่งเลย
อืม
เอ๊ะตรงนี้ไม่ชอบเปลี่ยนเลย พอฟังเสียงป๊อตร้องปุ๊บเนี่ยเอ๊ะน่าจะมีเมโลดี้ตรงนี้นะผมชอบเขาที่เขาเมาเมาหน่อยๆตรงช่วงนี้ชีวิตที่วกวนอะไรแล้วก็บอกเฮ้ยป๊อตทำเสียงเมาเมาหน่อย เออก็
แต่จริงๆเป็นเพลงธรรมะนะฮะ
เป็นธรรมะ
<laughs> อ๋อมันช่วงนี้มันเป็นช่วงความหมายความหมาย
ไม่คือ ที่วกวนเนี่ย ความมึนเมาในชีวิตไง
ชีวิตที่วกวนต้องต้องมึนเมาต้องมึน
ที่มัน ในสังคม
ทิศทางที่วกวน หนทางแห่งชีวิต ผ่านเรื่องราวที่สับสนด้วยใจที่เข้มแข็งฝ่าแดดลมที่ร้อนแรง เราไม่เคยหวั่น สร้างชีวิตที่ดี จากการเรียนรู้ร่วมกัน ยอมตนให้คนใช้ ฝึกตนเพื่อใช้คน หนทางแห่งการหลุดพ้น มักคือหนทาง มักง่าย
ก็คุณแม่ก็เลือกที่จะให้พี่ป๊อตมาช่วยร้องเพราะว่าเป็นขวัญใจของวัยรุ่นแล้วก็เด็กที่กำลังอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาชอบพี่ป๊อตพี่คิดว่าพี่ป๊อตจะเป็นคนที่ถ่ายทอดเพลงที่พี่กำลังจะแต่งเนี่ยได้ดีนะฮะเป็นร็อกแบบ progressive นิดๆนะแต่ว่าจะไม่ไม่ไม่หนักมากแต่ว่าเพราะว่าเราจะมีผสม funky เข้าไปด้วย
บ่มเพาะ
อันนี้บุรินทร์พี่ลินเนี่ย
แตกหน่อ
นี่เป็นบุรินทร์
ต่อยอด เราเป็นชุมชนคนต้นแบบเยาวชนคนหนุ่มสาว
ฮะส่วนใหญ่จะร้องธรรมะแต่ได้ผ่านการทำให้เป็น abstract ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะมีคำศัพท์หรือมี ภาษาอะไรที่ค่อนข้างตรงนะฮะอย่างเช่น
เป็นการล้อนะล้อคำว่า
อ๋อละฮะ อ๋อใช่ฮะอย่างเช่นชื่อเพลงว่ามักง่ายนะฮะ
มักง่าย
ก็จริงๆแล้วมักที่ว่าเนี่ยมาจากมักมีองค์แปดนะฮะ
อืม
แต่ว่าเพื่อให้เกิดแบบ เป็นลูกเล่นนะฮะลูกเล่นทางทางคำ
แต่ฟังดีๆ ฟังดีๆจะเหมือนว่า
คนฟังอาจจะแบบตกใจเอ๊ะพูดถึงอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าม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 าศึกษาดีๆก็จะเห็นอ๋อมันเป็นเป็นหลักธรรมของพุทธเจ้านะครับ
เห็นเนื้อ เป็นเป็นมรรคองค์แปดที่ง่ายๆ
ครับ
ไม่ใช่มักง่าย
มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
สำหรับโครงการธรรมยาตราครั้งนี้เนี่ยนะครับพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีเป็นเหมือนการเดินทางที่เด็กๆเนี่ยได้ไปเดินในเกาะสมุยด้วยแล้วคือไปเดินเนี่ยแล้วก็ได้เรียนรู้เป็นการแลกเปลี่ยน
ระหว่างทาง
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
อืม
ของคนเก่าและคนใหม่แล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดและคนเมือง
อืม
พวกเราต่างเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อาหารมุ่งมั่นเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ที่พักร่มเงาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตวิถีของผู้คนต่างๆว่าเขาจะนำสิ่งที่เขาพบนั้นมาแตกหน่อต่อยอดกับประโยชน์เขาอย่างไรเช่นเขาไปเจอเด็กที่สมุยเขาก็จะค้นพบว่าเด็กที่สมุยเนี่ยแตกต่างกับเขาอย่างไรทำไมชีวิตการทำงานของคนที่สมุยเป็นอย่างนี้ทำไมคนที่อยู่ทะเลเป็นอย่างนี้ทำไมคนที่อยู่เมืองเป็นอย่างนี้
ตอนสู้สู้พี่ต้องให้เด็กสู้สู้ สักประมาณร้อยคนอ่ะ เดินเท้าก้าวทัน
เป็นการแตกหน่อต่อยอด
แตกหน่อต่อยอดครับ
นะครับ
เพื่อเรียนรู้ความแตกต่างนะฮะแล้วก็การอยู่ร่วมกัน
ใช่ การอยู่ร่วมกันในสังคมว่าคนเราเนี่ยอยู่ต่างที่แล้วก็มีความคิดที่ต่างกันแต่เราก็ไม่ต้องแตกแยกกันสามารถที่จะมีความคิดแตกต่างได้และก็อยู่
ยอมรับกันได้
อยู่ในสังคมเดียวกันได้
ได้อย่างมีความสุข
หากคุณต้องการให้โลกเป็นเช่นไร ให้คุณมอบหมายให้กับเยาวชน ล งทุนให้พวกเขา ก้าวไปสู่จุดหมาย
จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตวิถีของผู้คนต่างๆว่าเขาจะนำสิ่งที่เขาพบนั้นมาแตกหน่อต่อยอดกับประโยชน์เขาอย่างไรเช่นเขาไปเจอเด็กที่สมุยเขาก็จะค้นพบว่าเด็กที่สมุยเนี่ยแตกต่างกับเขาอย่างไรทำไมชีวิตการทำงานของคนที่สมุยเป็นอย่างนี้ทำไมคนที่อยู่ทะเลเป็นอย่างนี้ทำไมคนที่อยู่เมืองเป็นอย่างนี้
ก็โครงการธรรมยาตรานี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์กับน้องๆในเรื่องของการ ศึกษาธรรมะว่าธรรมะมีประโยชน์ยังไงมี จะช่วยชีวิตของเราให้ให้ไปในทิศทางที่ดีได้ยังไงนะครับผมคิดว่า ทางคุณแม่ชีสันสนีแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ได้พยายาม ทุ่มเทนะฮะกว่าจะได้เพลงสักเพลงหนึ่งกว่าจะได้ประโยคสักประโยคหนึ่งนะฮะมันไม่ได้ง่ายเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้หันมาลองสนใจสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วคือพุทธศาสนาของเรานะครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ
ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
มอบหนังสือเล่มพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ให้กับโรงเรียนที่คุณศึกษา ให้กับวัดที่คุณศรัทธา ด้วยกรุณาแห่งหัวใจ งานที่เป็นพุทธประสงค์ประการสำคัญที่สุดก็คือ การได้ช่วยเหลือให้สรรพชีวิตรอดพ้นจากความทุกข์ ร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การสร้าง สาวิกาสิกขาลัย มหาวิชชาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม กับเสถียรธรรมสถาน
ช่วง อริยะสร้างได้ เมื่อธรรมะเดินทางสร้างครอบครัวโพธิสัตว์ ร่วมส่งเสริมโดย ครอบครัวพระโพธิสัตว์
สั่งสอนเนี่ยถ้าเรามา มาเข้าใจคำว่าสั่งสอนเนี่ยสั่งสอนมีสองคำนะครับคำหนึ่งคือสั่งอีกคำหนึ่งคือสอน สั่งแปลว่าบอกให้รู้ สอนแปลว่าทำให้ดู สั่งเนี่ยบอกครั้งเดียวก็อาจจะจำได้แล้วไม่ต้องบอกทุกวันวันละหลายหลายครั้ง แต่สอนทำให้ดูเนี่ยต้องบอกต้องทำให้เป็นประจำเด็กเยาวชนเนี่ยนะจะเข้าใจได้เนี่ยมาจากการดูต้นแบบ นะไม่ใช่มาจากการฟัง การทำเป็นตัวอย่างเนี่ยสำคัญกว่าการพูดให้ฟัง นะครับวันนี้พ่อแม่ผู้ใหญ่เอาแต่พูด แต่ไม่ปฏิบัติให้ดู หรือคนในสังคมหรือองค์กรในสังคมเนี่ยต้องพยายามสร้างทำตนให้เป็นต้นแบบที่ดี
ถ้ายึด
คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถมีส่วนร่วมในการทำความดีครั้งนี้ได้ เพียงคุณส่งข้อความดีๆประจำครอบครัวผ่านช่องทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น การ์ดของโครงการที่วางไว้ณจุดขายทั่วประเทศ ช่องทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลออนคอมแพชชั่นเนตแฟมิลี่ ดอท คอม ช่องทางไปรษณีย์ที่ตู้ปนยี่สิบเก้า ปนฝสาธุประดิษฐ์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ ทุกข้อความของคุณจะมีมูลค่า เก้า บาท
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา